สวัสดีครับวันนี้ มารีวิวขายเจ้า jeep cherokee นะครับ เป็นปีหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวให้ชมคลิปรอบคันก่อนนะครับ เราจะได้อธิบายทีละส่วน เอาชมแบบ รวดเร็วไปก่อน เดี๋ยวจะถ่ายรายละเอียด แต่ละจุดให้ดูนะครับ สำหรับเจ้า Cherokee คันนี้นะครับ ตกแต่งใหม่ทั้งคันนะครับ รถเป็นปีเก้าเจ็ดนะครับ ชุดแต่งเบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับ กันชนหน้าของ อี เอ จี นะครับ เบิกใหม่นะครับแท้ๆนะครับ วินหน้า เอ ดี เอ็ม นะครับเบิกใหม่แกะกล่องนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ ตัวนี้วินเชือกนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกไม่บาดมือนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เบิกใหม่หนึ่งคู่นะครับ มีมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับด้านบนด้านล่าง และข้างบนเป็นบาร์ไลท์นะครับ แสงสว่างพอตัวอยู่แล้วครับ สว่างแน่นอนครับทั้งหมดนี้ ช่วงล่างรื้อใหม่ทั้งคันนะครับ เพิ่งทำใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ระบบข้างล่างเป็นเป็นชุดไวลิงก์นะครับ ด้านหลังเป็นแขนไวลิงก์นะครับ เฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ ไล่ตามเบอร์ที่เขาเล่นกันนะครับ บันไดข้างล็อกคันทรีนะครับเบิกใหม่นะครับ คันนี้ไม่มีมือสองนะครับ ชุดระบบ โช้คสกายแจ็คเกอร์นะครับหกนิ้ว บวกกับ Profender ตัวท็อปนะครับ ปรับได้แปดระดับ ใหม่เอี่ยมแกะกล่องนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ พอเพิ่งทำมาใหม่ๆมีกันสะบัดคู่หน้าด้วยนะครับ ล้อแม็กยางใหม่เบิกใหม่ทั้งแม็กทั้งยาง ล้อตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นจี๊ปนะครับ ชุดนี้มียื่นนะครับ ล้อยางเบิกใหม่แกะกล่องนะครับไม่มีมือสองนะครับ ย้ำว่าคันนี้ไม่มีมือสองนะครับ คันนี้ได้เปลี่ยนกระปุกพวงมาลัยไปแล้วนะครับ เพราะกระปุกเดิม มีน้ำมันหยดย้อยนะครับ แต่นี้เบิกใหม่นะครับ แล้วก็ของเดิมแอร์มีปัญหานะครับ ได้เปลี่ยนคอมแอร์เรียบร้อยด้วยนะครับ ขับสีได้หมดนะครับ ฟูทง full time อะไรเรียบร้อยหมด ภาษีเต็มนะครับ ขาดหกห้า สองพัน เอ้ย ปีหกห้านะครับ เดือนตุลา ภาษีเต็มนะครับ สีจริงเป็นเขียวเข้มนะครับ ออกดำ ให้ดูรอบคันไว้ก่อนนะครับผม ข้างหลังก็ Profender นะครับ ตอนนี้ก็ปรับแปดระดับนะครับ ชุดยกเพิ่งยกมาใหม่ๆนะครับ ข้างล่างพ่นกันสนิมหมดทั้งคันนะครับ คันนี้มีกล้องถอยนะครับ รวมๆนะครับ โคตรหล่อเลยครับ เก็บใหม่ทั้งชิ้นทั้งคันเลยนะครับ สีใหม่เอี่ยมนะครับ สีเต็มร้อย ทุกอย่าง perfect อย่างกับสภาพป้ายแดงเลยนะครับ ความสูงอะไรเรียบร้อยลงเล่มหมดทุกอย่างนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับ ภายในนะครับ ให้ดูทีละจุดกันไปเลยนะครับ เซ็นทรัลลงเซ็นทรัลล็อกใช้ได้หมดนะครับ แผงประตูด้านซ้ายคนนั่งนะครับ ใหม่เอี่ยมอย่างกับป้ายแดงนะครับ คอนโซลหน้าสวยๆนะครับ ยังหอมกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ครบนะครับ เบาะผู้หน้านะครับ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขาดอะไรเลยนะครับ ไฟฟ้าใช้ได้นะครับ อ่า เลื่อนแล้วครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ขึ้นลงลงล่างทุกอย่างได้ใช้ได้หมดนะครับ ไม่มีแตกนะครับ มีแตกอยู่ชิ้นคอนโซลข้างหน้านะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ ชิ้นนี้ไฮไลท์อยู่แล้วครับ ตามอายุเขา มีแตกร้าวบ้าง เบาะย้ำเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับ สวยเหมือนใหม่นะครับ เอาง่ายๆเหมือนกับรถป้ายแดงเลยนะครับ พื้นพรมเรียบร้อยนะครับ พื้นกระดุมนะครับ เอามาดูเบาะหลังกันนะครับ เอาให้ชมแผงประตูนี้ก่อนนะครับ แผงประตูนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ เบาะคู่หลัง เหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สภาพภายในนี่อย่างกับรถป้ายแดงเลยนะครับ สภาพนี้ ผมว่าหนึ่งในร้อยเหมือนกันนะครับ ที่จะเจอนะครับ ภายในนี่คือเปิดมานี่ อย่างรถสมัยใหม่นะครับ เบาะนิ่มทุกอย่าง มาชมชุดฝาท้ายกันต่อนะครับ เมื่อกี้กล้องมาสะดุดนะครับ ชุดฝาท้าย ยางสแปร์ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ ชุดฝาท้ายเพิ่ง service โช้คหลังมานะครับ ตรงรุ่นนะครับ แนะนำเวลาเปิด ถือไว้ด้วยนะครับ เพราะโช้คใหม่เอี่ยมเลย โอกาสดีดปากแตกมีนะครับ ผมด้านหลังสวยนะครับ หาจุดตำหนิกันเอาเองนะครับ รถคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ ภายในอย่างสวยนะครับ ภายใน เดี๋ยวไปชมเบาะ แผงประตูคนนั่งนะครับ ด้านขวา ไม่มีตำหนินะครับ เบาะสวยๆนะครับ เบาะหนังสวยๆ ด้านหลัง ด้านในสวยงามนะครับ ด้านคนขับนะครับ แผงประตูนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ รถวิ่งจริง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าแล้วนะครับ คันนี้ไม่มีแก๊สนะครับ รถเน้นใช้งานสะสมได้เลยนะครับ อย่าเอาแก๊สมาพรุงพรังเลยครับ เบาะไฟฟ้าปรับได้ตลอดนะครับ โอ้วิ่งแล้วครับน่า ไปแล้วครับโอเค ทุกอย่างมาเอี่ยมนะครับ เบาะสวยงามนะครับ มีตำหนิ คนนั่งนิดหน่อยนะครับ สีทำสีถลอกตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมนะครับ โคตรสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวชมห้องเครื่องกันนะครับ มาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ ไร้ริ้วรอย ไม่มีการตัดไม่มีการต่อนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ เครื่องฟิต สตาร์ทติดง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ไฟทุกดวงขึ้นครบนะครับ ผมติดวัดโวลต์นะครับและระดับความร้อนด้วยนะครับ มีวัดโวลต์ระดับความร้อนน้ำด้วยนะครับ หน้าจอใช้ได้ครบทุกอย่างนะครับตอนนี้น้ำมันใกล้หมดนะครับ ความร้อนเลยใช้ได้ปกตินะครับ รถเครื่องเย็นเลยนะครับ ดูนะครับ ความร้อนอยู่ที่ห้าสิบกว่านะครับ ขึ้นชมกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้มีกล้องถอยนะครับ จะรวมอยู่ในจอนะครับอ่าผมใส่เกียร์ถอยดูนะครับ นั่นแหละครับ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องโคตรฟิตเลยนะครับ เบิ้ลทีนึงกระจายนะครับ โอ้โห โอ้โห เครื่องเงียบกริบ สมกับที่เป็นเบนซินนะครับ กระจกใช้ได้หมดนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ชมต่อเนื่องเลยนะครับ ไฟติดทุกจุดนะครับ ฝาท้ายปิดง่ายนะครับ ควันไม่มีออกนะครับ มีแต่น้ำออกท่อนะครับ โอ้โห สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็ดูกันก่อนนะครับ รุ่นนี้น้ำยังออกท่อนะครับ ถือว่าเครื่อง โอ้โห ป้ายแดงครับ ป้ายแดง ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวปิดฝาโปร่งเทสไฟให้ดูนะครับ ไฟตัดหมอกคู่แรกนะครับ ข้างล่างใช้ได้ปกตินะครับ ข้างบนใช้ได้ปกตินะครับ ด้านบนจะมีพัดลมอยู่ในตัวนะครับ ตัวเล็กก็จริงมีพัดลมนะครับ ด้านบนนะครับ สว่างตาแตกเลยครับ ดูในกล้องดูไม่รู้ว่าข้างนอกโคตรสว่างเลยครับ โอเคนะครับ รถคันนี้เปิดขายอยู่ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ย้ำว่าครึ่งล้านนะครับ ลูกค้าจะได้รถในสภาพที่ป้ายแดงไปเลยนะครับ ไม่ได้ขายเศษเหล็กนะครับ ขนาดเศษเหล็กยังมีราคาเลยนะครับ ยุคนี้ นับภาษาอะไรรถที่เก็บขนาดนี้นะครับ ไม่ไหวราคานี้ผ่านได้นะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ให้มันเสียเวลานะครับ ราคานี้ขายสำหรับคนที่อยากใช้นะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ ราคานี้ไม่รวมเต็นท์นะครับ ไม่รวมออนนิ่งนะครับ ทั้งเต็นท์ทั้งออนนิ่งข้างนะครับ ไม่รวมนะครับ ขายเฉพาะตัวรถนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท รถอยู่จังหวัดสงขลานะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ นะครับ ใหม่กว่านี้ก็ต้องสั่งให้บริษัทจิ๊บสร้างขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ได้ทั้งเครื่องได้ทั้งอะไรโคตรสมบูรณ์เลยนะครับ ช่วงล่างวิ่งดีเลยนะครับ เก็บมาใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ